สวัสดีค่ะ ทุกๆคน มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาหน่อไม้เข้าป่าคือเก่า โอ้โห วันนี้หมานเด้พี่น้องเอ้ย สุดยอดมากเลยยอนหน่อใหญ่ๆพี่น้องน้องเอี้ยงก็สับก่อน สับอึบๆอยู่พี่น้องโดนเติบเพื่อสิขาดก็ได้
ซับนะ
ถ้าเบิ่งนำกันว่าได้ออกมาแล้วมันสิหน่อใหญ่ส่ำใด โอ้ยยุงก็พอยุงพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อใหญ่เติบพี่น้องมื้อนี้แกงแบบแซ่บๆโลดเนาะเสียดายกำลังสับเลยสดๆร้อนๆเลยครับ เอฟ ซี ติดตามด้วยกันนะคะว่ามันสิเป็นแบบใด
โอ้โห อะไรนี่พี่น้อง หน่อไม้เยอะเนี่ย โอ้โห คนทับหน่อไม้ คนตัวน้อยๆ
นี่ได้ตัวบักเยอะๆนึงจักอ่อนๆโลดเนาะแกงใส่ปลาแดกหอมๆคักอร่อยเลยคนไปหาเด้อเนี่ย
บอกเขาได้เฮ้ยเอ้ยมันจะขึ้นมานะมันไพ่ก็ได้
หมาน ฮะ เอาไว้ได
บัดเอาเหล้าลงไปให้เขานี่เอออย่านั่งพูด
ว้าวพี่น้องขั้นตอนนี้ก็มาพากันจักเรียบร้อยแล้วพี่น้องจักอ่อนๆเด้อตอนนี้มันก็สิจักหน่อน้อยแน่แบบเฮามักแม็กในการจักเอาพี่น้องบางคนก็สิผ่าสิอิหยังก็แล้วแต่คนมักเนาะเฮาก็เฮาก็จักอ่อนๆน้องเอียงก็เอาเอากาบมันรองเด้อเพราะว่าย้านมันผ่าถูกมือหั้นนะแล้วก็ส่วนผู้เอาแต่ผู้ถนัดเนาะพี่เนาะแล้วแต่ผู้สิเฮ็ดหั้นน่ะน้องเอียงก็จักไปเลยตอนเยอะๆเยอะๆ <laughs> เอาแต่ตอนทันสิแซ่บเนาะพี่เนาะโอ้อ่อนคักมีผักมามากินกับแฮงคือสิแซ่บพี่น้องผักแว่นเนาะป๊าดโตพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หมานคักดีได้แต่หน่อใหญ่ๆเอาน้องเอียงก็เลยอัดคลิปมาฝากมาต้อนเนาะพี่น้องวิถีชีวิตแบบนี้แบบบ้านๆพี่น้องหากินแบบนี้แหละบ่ได้ซื้อบ่ได้แลกเนาะบ่มีเงินซื้อเด้ <laughs> เฮาก็จักไปเรื่อยๆจนเบิดเนาะจักมีตัวน้อยตัวใหญ่แหละหน่อไม้ยามนี้เนาะยามนี้หายากเด้เพราะว่ามันก็สิตกเป็นฤดูแล้งอยู่เนาะตอนนี้แต่ว่าฝนก็สิตกเป็นบางภาคส่วนคันฝนตกมันก็สิออกหลายพี่น้องฝนบ่ตกมันก็สิบ่ออกน้อยอันนี้ฝนตกสองเทื่อนึงมันกำลังออกช่วงนี้กำลังแตกกำลังแตกหน่อแตกแหนงพี่น้องเอ้ยน้องเอียงก็ได้กำลังจักจักแล้วเฮาสิไปแกงกินง่ายลางเทื่อก็
ศูนย์หนึ่งแม่นบ่เล็กป่านะ
หั้นน่ะแม่นแล้ว นี่พี่น้อง นี่หน่อเยอะเด้อนี่เด้อ หน่อเยอะหน่อเอียงบ่ถนัดในการจักหน่อเยอะปานใด <laughs> จักหน่อใหญ่ๆไปเลยครับ ให้เราเป็นคนจักเนาะ สุดยอดมากเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แกงแซ่บคัก ก็เลยเฮ็ดคลิปมาฝาก เอฟ ซี แล้วก็ขอบใจทุกกำลังใจที่มาแวะในการรับชมรับฟังในการเบิ่งคลิป ให้กำลังใจน้องเอี้ยงเนาะเพียงเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ใด เอฟ ซี ฝั่งไทยบ่หรือว่าคนลาวเฮาเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูมาเบิ่งคลิปก็ขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณมากๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยอ่อนแฮงอีหลีหน่อไม้ตัวนี้พี่น้องเอาไปทอดเอาไปผัดเนาะแล้วแต่เมนูคนมัก แต่สำหรับน้องเอี้ยงแล้วนี่สิแกงเด้อเพราะว่ามันแซ่บกว่าเนาะ เพราะว่าแกงเฮามีเครื่องเหมือดแหน่มื้อนี้ว่าซั่น แกงใส่ยานางเขียวๆปลาแดกตวงๆเป้ยแซ่บคักหลายว่าซั่นเด้อพี่น้อง นี่กำลังจักหน่อเยอะๆเลยพี่น้องขั้นตอนจักหน่อแล้วได้เนี่ย หน่อเยอะๆมากๆเลย แต่ไปแต่ละมื้อก็ได้เล็กๆน้อยๆพี่น้อง แต่ว่าตอนที่น้องเอียงพาไปก็สิบ่ได้เฮ็ดอัดคลิปปานใดเนาะ <laughs> เอาแบบภาพสั้นๆ เอาแบบมานั่งปอกเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันอันนั้นเด้พี่น้อง เพราะว่ามันบ่สะดวกหั้นนะ บางทีก็ได้ นี่ตัดออกมันแก่ว่าซั่น ตัดทิ่มแน่หน่อเยอะ เยอะแฮงพี่น้องบอกแล้ว ได้ส่ำแข้งนี่แหละเนาะ สำ สำหรับนะ อันนี้ก็มาดูกินแกงหน่อไม้แซ่บๆนำกันเนาะ เราก็ผ่าก่อนได้ เอาแต่ผู้ถนัดบางคนก็จักเป็นหน่อเลย ผ่าก่อนให้มันจักสบายว่าซั่น มันพอดีมือหั้นนะ จักไปจักไปเลยนะครับพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ อย่าว่าบ่เอิ้นเด้อครับ จักไก่สีแล้วแล้วพี่น้อง ลงหม้อใหญ่เลย มื้อนี้ก็มาเรียบร้อยนี่ต้มบาดนี้ ต้มเต็มพอดีได้เต็มหม้อบักเยอะๆนึงโอ้กินเป็นชาวคนก็บ่เบิดผู้ใดพี่น้องมื้อนี้โคตรแซ่บเลยว่าซั่นน้องเอียงก็สิบ่ได้หลายได้ได้แต่ส่ำนี้แหละมาฝากมาต้อนก็สิบ่ได้มีการขั้นตอนนั่นตอนแกงเนาะก็ขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี หลายๆเด้อทุกกำลังใจบ๊ายบายไปก่อนเด้อ